ดูบรรยากาศวันแรกนะคะของด่านพรมแดนสะเดานะคะรับนักศึกษาไทยกลับจากมาเลเซียค่ะผ่านรูปแบบ Test and Go นะคะหลังศบคอนุมัติให้เปิดด่านตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ด่านพรมแดนสะเดาจังหวัดสงขลาได้มีการรับนักศึกษาไทยที่เดินทางไปศึกษาในประเทศมาเลเซียจำนวน 11 คนกลับบ้านผ่านรูปแบบ Test and Go หลังศบคได้มีการอนุมัติให้เปิดด่านมาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 โดยนักศึกษาทั้ง 11 คนนั้นได้ลงทะเบียนเดินทางเข้าประเทศผ่านระบบ Thailand Plus มีการกรอกข้อมูลแนบหลักฐานการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม มีการตรวจ RT-PCR 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทั้ง 11 คนนั้นก็จะต้องเข้าพักในโรงแรมชา Extra Plus 1 คืนก่อน โดยทางโรงแรมค่ะก็จะมีการประสานกับทางโรงพยาบาลเครือข่ายนะคะ ให้มีการดำเนินการตรวจเชื้อโควิด -19 แบบ RT-PCR อีกครั้ง เมื่อชัดเจนว่าผลเป็นลบ จึงจะสามารถออกนอกโรงแรมที่พักเพื่อกลับบ้านได้ ด้านดร.สิทธิพงศ์สิทธิภัทรประภา กรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาและที่ปรึกษาสมาคมผู้ประกอบการรักด่านนอกก็เปิดเผยนะคะว่า แม้ว่าวันนี้มาเลเซียจะยังไม่เปิดด่านบุกิตฮากายูฮิตัมแต่การทางการรัฐบาลไทยนั้นก็มีการอนุมัติให้ด่านพรมแดนสะเดาได้เปิดนำร่องไปก่อน ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้น สร้างความเชื่อมั่นฟื้นฟูเศรษฐกิจด่านสะเดาที่มีการซบเซามานานถึง 2 ปีนะคะ ขณะที่ประเทศมาเลเซียเองนั้นก็มีการที่จะประกาศอย่างเป็นทางการว่าพร้อมเปิดด่านบุกิตกายูฮิตัมในวันที่ 1 เมษายน 2565 นี้ค่ะ
ศบคให้เราเปิดตั้งแต่ 1 มีนาที่ผ่านมาในรูปแบบ Test and Go เนี่ยนะครับวันนี้ก็มีคนไทยกลุ่มแรกนะครับซึ่งเป็นนักเรียนไทยในมาเลเนี่ยเดินทางเข้าประเทศไทย นะครับในรูปแบบ Test and Go ผ่านด่านนอกเนี่ยเป็นกลุ่มแรกวันนี้วันแรกครับผมว่าตอนนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับหลังจากที่เรารอคอยมานานด่านมันปิดมา2ปีเนี่ย วันนี้เรารอมาเต็มที่แล้วนะครับ ผมเห็นด้วยนะที่ว่าเราเปิดนำร่องไปก่อนอย่างน้อยวันนี้คนไทยเข้ามาเนี่ยมันได้เป็นการทดลองระบบทดลองว่าจำลองเข้ามาแล้วต้องปฏิบัติยังไงยังไงเพื่อที่จะเป็นโมเดลให้ผู้ประกอบการหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยได้ไปอธิบายนำเสนอกับทางมาเลด้วยว่าพอถึงวันจริงที่คุณเดินทางเข้ามาเนี่ย นะครับนอกจากไปขอ Thailand Pass แล้วมันจะมีขั้นตอนต่างๆยังไงบ้างทางด่านพรมแดนสะเดาตรงเนี้ยผมว่าจะได้ความชัดเจน มากยิ่งขึ้นจากวันนี้ที่กลุ่มคนไทยเดินทางเข้ามาวันแรกนะครับ
อย่างไรก็ตามตอนนี้มี 3 สิ่งอยากฝากถึงรัฐบาลในการเร่งเยียวยาช่วยเหลือผู้ประกอบการด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาคือ 1. อยากให้รัฐบาลโดยสบคพิจารณาปรับรูปแบบการเดินทางเข้าประเทศไทยเป็นแบบวัคซีน Travel Line หรือ VTL แทนรูปแบบ Test and Go เช่นเดียวกับมาเลเซียเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวทั้ง2ประเทศข้อที่2นะคะก็คือขอให้รัฐบาลลดการจัดเก็บภาษีที่ดินให้คงที่ไว้ที่ 10% เหมือนปีที่แล้วเนื่องจากปีนี้มีการเรียกเก็บภาษีที่ดินตามระเบียบเต็ม 100% ทั้งที่ผู้ประกอบการยังไม่มีรายได้และ 3 ช่วยเรื่องการหาแหล่งเงินทุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้ผู้ประกอบการได้ลงทุนสร้างตัวในช่วงเริ่มต้นเปิดด่านเตรียมรับนักท่องเที่ยวมาเลเซียในวันที่ 1 เมษายนนี้ค่ะทางนี้ภาคการท่องเที่ยวด่านนอกและจังหวัดสงขลายังหารือร่วมกันเพื่อเตรียมจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วยโดยระยะแรกช่วงเดือนเมษายนนะคะที่ด่านพรมแดนสะเดาของไทยและด่านบูกิตกายูฮิตัมของมาเลเซียจะเปิดนั้นคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางเข้ามาในพื้นที่ประมาณ 20,000 คนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็นำเม็ดเงินเข้าประเทศได้ราว 100 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ